จันจิโดนแซะแรงอีกแล้ว ล่าสุดทำคลิปตอบกลับ สอง ประเด็น รอบนี้ไม่ทนอัดคลิปตอบกลับ โดนแซะอีกแล้วสำหรับจันจิ จันจิราจันพิทักษ์ชัย หวานใจพระเอกดังมาริโอเมาเลอร์ ไม่ว่าจะเรื่องแต่งตัวเรื่องการเต้น ทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็โดนตามแซะไม่หยุด อย่างล่าสุดเธอทำคลิปตอบกับชาวเน็ตรายหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นถึงเธอว่า จันจินี่ท่าจะว่างมากเนอะ เห็นถ่ายแต่คลิป ลง วันวันนี้คงว่างงานหดหรอ แค่ได้เป็นแฟนกับมาริโอนี้ ดีดามาก งานนี้สาวจันจิตอบกลับบอกว่าบอกก่อนนะคะ จันจิเป็นทั้งนักแสดง เป็น content creator เป็น entertainer รวมถึงแดนเซอร์ ฉะนั้นหน้าที่ของจันจิคือสิ่งเหล่านี้ที่ทุกคนเห็นกันค่ะ การที่จันจิว่างมาถ่ายคลิปคือการแบ่งเวลา จันจิสามารถนอนไม่ทำอะไรเลยก็ได้ในแต่ละวัน ขี้เกียจเลยก็ได้ มาทำงานถ่ายรีวิวต่างให้เสร็จ นอนเฉยๆ ไม่ต้องเต้นก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือ engagement ที่จะเกิดขึ้นในช่องทาง TikTok ของจันจิ ถ้าจันจิไม่ทำอะไรเลยทาง TikTok จะปิดการมองเห็นของจันจิ เพราะฉะนั้นการที่จันจิทำคอนเทนต์ต่างๆที่เกิดขึ้น ช่วยเพิ่ม engagement ในช่องของจันจิ จันจิทำเพื่อช่องจันจิ ไม่ต้องห่วงจันจิ มีงานทำไม่เคยว่างค่ะ และการที่จันจิมาเต้นหรือไร้สาระ มาทำอะไรให้ทุกคนดูมันก็คืองานของจันจิ เช่นกันค่ะ สำหรับประเด็นเป็นแฟนมาริโอ ดีดามาก ถ้าคุณได้ดูข่าวจริงๆ ย้อนไป ห้า ปีที่แล้วจันจิโดนบูลลี่ตลอด ห้า ปี ไม่เคยออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับพี่โอเลย อยู่เฉยๆ นิ่งๆ เพราะกลัวการโดนด่า กลัวคนมาว่านอนฝันร้าย เวลามีใครมาว่ามาคอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาขู่ ปีนี้คิดว่าเป็นปีที่จะไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตจันจิอีกแล้ว มีบ้างแต่ไม่สำคัญแล้ว มีหลายคนให้กำลังใจจันจิหลายคนมาก ไม่มานั่งกังวลอะไรอีกต่อไปแล้ว ไม่ได้ว่างค่ะ แค่จัดเวลาเป็นหนูเก่งนะ